สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับวิชาการงานอาชีพค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะเรียนรู้เรื่องการเตรียมอาหารและการประกอบอาหารค่ะ การเตรียมอาหารและการประกอบอาหารคืออะไร การเตรียมอาหารนะคะก็คือการเตรียมเครื่องปรุงหรือส่วนผสมของอาหารนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานให้เร็วขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเตรียมไว้ก่อนนะคะ เวลาที่เราลงมือประกอบอาหารจริงๆนะคะ มันก็จะรวดเร็วมากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการเตรียมอาหารและการประกอบอาหารนะคะมีอะไรบ้าง การเตรียมอาหารนะคะมีหลากหลายรูปแบบเลยแล้วแต่ประเภทของอาหารและการนำอาหารไปใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเตรียมอาหารที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ยมีอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะคือการล้างค่ะ การล้างก็คือการทำให้สะอาดโดยนำอาหารไปแช่น้ำและขัดถูผิวให้สิ่งสกปรกหลุดออกค่ะ อันต่อไปการปอกค่ะ การปอกนะคะก็คือการทำให้เปลือกอาหารลอกออก โดยที่เราเนี่ยอาจจะใช้มือหรือว่าใช้มือเปล่าก็ได้ค่ะ อันที่สามนะคะคือการโขลกค่ะ การโขลกคือการทำให้เครื่องปรุงนะคะละเอียดหรือว่าเหนียวนุ่มค่ะ ซึ่งเรานะคะจะเห็นบ่อยๆนะคะในการทำน้ำพริกหรือว่าเครื่องจิ้มต่างๆค่ะ ต่อไปเป็นการหั่นนะคะ การหั่นคือการทำให้อาหารนะคะเป็นชิ้นตามที่ต้องการค่ะ ไม่ว่าจะชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่นะคะ แต่การหั่นเนี่ยจะเป็นการทำในลักษณะที่ช้ากว่าการซอยและการสับที่เราจะพูดถึงในอันต่อไปนะคะ และอันต่อไปก็คือการซอยค่ะ การซอยคือการทำให้อาหารมีลักษณะเป็นฝอย โดยมือนึงนะคะจับอาหารอีกมือนึงจับมีด แล้วยกขึ้นลงถี่ๆอย่างรวดเร็วจะทำให้อาหารนะคะมีลักษณะเป็นเส้นฝอยค่ะ ต่อไปการสับนะคะ การสับเนี่ยคือการทำให้อาหารขาดจากกันเป็นชิ้นๆ หรือว่าอาจจะทำให้ละเอียด โดยใช้มีดนะคะยกขึ้นให้สูงและกดลงให้ถูกอาหารนั้นอย่างเร็วและก็แรงค่ะ และการเตรียมอาหารในลักษณะต่อไปก็คือการชั่งและการตวงค่ะ การชั่งและการตวงนะคะ ก็จะทำให้อาหารเนี่ยมีปริมาณและรสชาติที่คงที่ทุกครั้งค่ะ ซึ่งผู้ที่ไม่มีพื้นฐานในการประกอบอาหารนะคะ ก็จะสามารถทำได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะ ปริมาณอาหารนะคะที่ได้จากการชั่งตวง สามารถนำมาคำนวณค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องปรุงและส่วนผสมของอาหารและเครื่องดื่มได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่การชั่งก่อนนะคะ การชั่งก็คือ เราจะใช้เครื่องชั่งในการชั่งน้ำหนักเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆนะคะ มีหน่วยเป็นกรัมและกิโลกรัมนะคะ สำหรับการใช้งานในบ้านนะคะ ก็จะใช้เครื่องชั่งที่เห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นเครื่องชั่งขนาดเล็กนะคะ หรือว่าเครื่องชั่งดิจิทัลค่ะ การชั่งนะคะจะมีทั้งการชั่งของแห้งแล้วก็ของเหลว ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการชั่งของแห้งหรือว่าของเหลวเนี่ยควรที่จะวางในพื้นราบนะคะ แต่เวลาเราชั่ง เราอย่าลืมชั่งน้ำหนักของภาชนะที่เราเอามาด้วย เพราะว่าไม่งั้นนะคะ น้ำหนักของวัตถุดิบเนี่ยก็จะคลาดเคลื่อนหรือว่าไม่ถูกต้องตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเป็นการตวงนะคะ การตวงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเดียวกับการชั่ง คือมีทั้งของเหลวแล้วก็ของแห้งค่ะ ซึ่งการตวงของเหลวกับของแห้งจะมีความต่างกันนะคะ ซึ่งถ้วยตวงของแห้งและของเหลวนะคะ ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ ถ้วยตวงของเหลวนะคะ จะมีมาตรวัดระบุว่าของเหลวนั้นมีปริมาตรเป็นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้วยตวงของแห้งนะคะ จะเป็นการตวงโดยใช้ปริมาตรทั้งหมดของถ้วยตวงชิ้นนั้นเลยนะคะ ซึ่งถ้วยตวงของเหลวเนี่ยเวลาเราตวงนะคะ ให้วางถ้วยตวงลงกับโต๊ะหรือพื้นราบ เพื่อให้ปริมาณของวัตถุดิบที่เราเทลงไปเนี่ยไม่คลาดเคลื่อนนะคะ ส่วนถ้วยตวงของแห้งเนี่ยให้ใช้ช้อนตวงหรือถ้วยตวงตักขึ้นมา แล้วใช้ปลายช้อนหรือมีดปาดเอาเศษส่วนเกินออกไปค่ะ ซึ่งเวลาเราทำอาหารในบ้านนะคะ เราจะไม่ค่อยได้ใช้ถ้วยตวงของเหลวหรือถ้วยตวงของแห้งอย่างที่คุณครูเอามาในภาพ การตวงที่เราใช้ภายในบ้านส่วนมากก็จะเป็นการใช้ช้อนโต๊ะ การใช้ช้อนชา ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามความเหมาะสมหรือว่าความต้องการของตัวเองค่ะ ต่อไปจะเป็นการประกอบอาหารนะคะ การประกอบอาหารก็มีหลากหลายแบบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าการประกอบอาหารแต่ละแบบเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะคือการหุงค่ะ การหุงคือการทำให้สุกด้วยการต้มหรือเคี่ยวนะคะ แต่ก่อนนะคะเขาจะใช้การหุงข้าวโดยใช้หม้อปกติเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าในการช่วยทำให้เราหุงข้าวได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยวิธีการหุงข้าวเนี่ยหนูจะเห็นในวิดีโอเมื่อกี้แล้ว เขาจะเทน้ำลงไปในข้าวนะคะ แล้วก็วัดปริมาณน้ำโดยประมาณให้อยู่หลังมือตัวเองนะคะ แล้วก็เอาใส่หม้อหุงข้าวได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ต่อไปเป็นการประกอบอาหารโดยใช้การนึ่งนะคะ การนึ่งคือการทำอาหารให้สุกด้วยความร้อนจากไอน้ำ โดยการต้มน้ำให้เดือดนะคะ คุณครูเอาตัวอย่างการนึ่งข้าวเหนียวมาให้ดูนะคะ ให้หนูดูว่าเป็นข้าวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นข้าวคนละประเภทกัน เพราะฉะนั้นการทำให้สุกเนี่ยก็จะคนละแบบกัน เดี๋ยวหนูมาดูวิธีการนึ่งของเขาเลยนะคะ การนึ่งข้าวเหนียวนะคะ เขาจะเอาข้าวเนี่ยไปแช่ในน้ำก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งคืน เพื่อให้ข้าวเนี่ยนุ่มขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาล้างน้ำ แล้วก็เอาใส่หวดค่ะ พอเราเอาข้าวใส่หวดแล้วนะคะ เราก็จะสะเด็ดน้ำไม่ให้น้ำเนี่ยอยู่กับข้าวมากเกินไปค่ะ เมื่อสะเด็ดน้ำและต้มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาหวดเนี่ยมาไว้ในหม้อนะคะ แล้วก็ปิดฝาเพื่อให้ข้าวและความร้อนเนี่ยระอุอยู่ในนั้นค่ะ หลังจากที่เรานึ่งไปแล้วนะคะ เราก็จะเปิดแล้วก็พลิกข้าวเหนียวเพื่อให้ความร้อนเนี่ยทั่วถึงนะคะ แล้วก็นึ่งต่ออีกสักประมาณ สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ข้าวเนี่ยก็จะสุกพอดีเลย ต่อไปเป็นการผัดนะคะ การผัดคือการทำอาหารให้สุกโดยใช้น้ำมันน้อยแล้วก็ไฟแรงค่ะ อย่างที่นักเรียนเห็นในวิดีโอนะคะ เขาก็จะผัดไปเรื่อยๆ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นการทำให้อาหารสุกอย่างรวดเร็วค่ะ และต่อไปคือการทอดค่ะ การทอดคือทำให้อาหารกรอบหรือสุกด้วยน้ำมันร้อนๆค่ะ ก็เช่นการทอดไก่ทอดปลานะคะ โดยที่เวลาทอดนะคะ เราจะใช้น้ำมัน ปานกลางถึงร้อนในการทอดนะคะ ต่อไปเป็นการลวกค่ะ การลวกคือการทำให้อาหารสุกไม่มาก โดยการใส่อาหารลงไปในน้ำเดือดแล้วนำขึ้นภายในระยะเวลาอันสั้นนะคะ การต้มค่ะ การต้มคือการทำให้อาหารสุกด้วยน้ำเดือดนะคะ โดยต้มกับลวกนี่จะต่างกันตรงที่ลวกเขาจะใช้เวลาแค่นิดเดียว ในการเอาลงไปในน้ำเดือดนะคะ แต่การต้มเนี่ยเขาจะต้มลงไปโดยใช้ระยะเวลาใน ระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปการอบค่ะ การอบคือการทำให้อาหารสุกด้วยการให้ความร้อนโดยรอบอาหารที่อบนะคะ โดยอาหารเนี่ยจึงมีลักษณะเนี่ยเป็นสีเหลืองกรอบแล้วก็มีลักษณะที่แห้งค่ะ และการย่างนะคะ การย่างเนี่ยนิยมใช้กับของสดค่ะ โดยจะใช้ไฟแรงพอประมาณขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารค่ะ อาจจะมีนักเรียนหลายคนสงสัยว่าคุณครูคะ การย่างกับการปิ้งต่างกันยังไง การย่างกับการปิ้งนะคะ คล้ายกัน แต่การปิ้งเนี่ยเขาจะใช้ไฟอ่อนและใช้ความร้อนที่สม่ำเสมอ และมักจะใช้กับของแห้งค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะต่างกัน เมื่อกี้คุณครูบอกแล้ว การย่างมักจะใช้กับของสด และการปิ้งมักจะใช้กับของแห้งค่ะ วันนี้นะคะเราได้เรียนรู้เรื่อง การเตรียมอาหารและการประกอบอาหารไปแล้วนะคะ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองทำดูนะคะ เป็นใบงานที่ แปด คุณครูได้เตรียมข้อความมา ซึ่งข้อความนั้นนะคะ จะเป็นการเตรียมอาหารและการประกอบอาหาร ให้นักเรียนนำข้อความที่เป็นการเตรียมอาหารนะคะ มาใส่ในช่องว่างทางซ้ายมือ ส่วนข้อความที่เป็นการประกอบอาหารให้เอามาใส่ช่องว่างทางขวามือนะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ระบายสีให้สวยงาม และถ่ายรูปส่งคุณครูในไลน์ด้วยนะคะ นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ส่งใบงานก่อนหน้านี้ ให้ถ่ายรูปและส่งให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เรื่องการเตรียมอาหารและการประกอบอาหารไปแล้ว คุณครูขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ